3 เทคนิคสำหรับการเลือกรถเวลาจะซื้อเป็นของขวัญให้ภรรยานะครับ หลายคนบอกว่ารถเนี่ยมันเป็นหนี้สินใช่เป็นหนี้สินนะครับ แล้วมันเป็นหนี้สินที่เราต้องซื้อเป็นประจำด้วย เพราะว่าประสบการณ์ผมซื้อรถมาคันนี้เป็นคันที่ 10 แหละ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเวลาที่เราซื้อรถมันจะมีช่วงหนึ่งที่รถมันซ่อมบ่อยๆ อย่างเช่นอายุประมาณ 7 ปี ประมาณนี้มันจะเริ่มซ่อมแหละดังนั้น ถ้าเราจะซื้อรถให้สำหรับผู้ชายขับนะผมว่าเราซื้อไปแล้วถ้าเกิดขับนานๆ มันซ่อมเราก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรแต่เทคนิคในการซื้อรถให้ภรรยาต่างกันนะครับ ผมมี 3 ข้อด้วยกันนะครับ ที่ผมใช้เลือกในการซื้อรถคันนี้นะครับ ข้อที่ 1 คือเวลาที่เราใช้รถเนี่ยต้องดูก่อนว่าภรรยาเรานั่งไหน ภรรยาผมปกติเนี่ยจะนั่งด้านหลังนะครับ ดังนั้นรถคันนี้ BMW 320d Gran Turismo เนี่ยด้านหลังนะครับตัว roof ตรงนี้มันจะค่อนข้างสูงกว่าข้างหน้าอีกดังนั้นถ้าใครนั่งข้างหลังจะรู้สึกว่ามันโอ่โถง เพราะว่าตัว Gran Turismo เนี่ยมันเหมาะสำหรับการเดินทางจากกรุงเทพไปเขาใหญ่ หรือการเดินทางไกลๆพวกนี้ทำให้คนข้างหลังเนี่ยนั่งแล้วรู้สึกสบายไม่ค่อยอึดอัด อันนี้ข้อแรกเลยนะครับที่ถ้าเกิดว่าเราจะเลือกเนี่ยอย่าลืมดูก่อน เพราะว่าบางคนถามว่าเอ้าทำไมให้แฟนนั่งหลังล่ะตรงไปตรงมาครับผมมีลูกสาว1คน ทุกครั้งที่ไปเนี่ยลูกสาวผมจะเมารถง่าย เขาจะนั่งหน้า แฟนผมจะนั่งหลังดังนั้นเรารู้แล้วว่าที่ข้างหลังเนี่ยเป็นที่ที่ค่อนข้างแคบอยู่แล้ว ตอนแรกผมจะซื้อ Ford Mustang แต่ปรากฏว่าผมไปดูแล้วโอ้โหข้างหลังเนี่ยตัว headroom ตรงเนี้ยมันค่อนข้างน้อยมากเลยดังนั้น มันเป็นไปไม่ได้เลยที่แฟนผมจะไปนั่งข้างหลังแล้วเธอจะไม่บ่นจำไว้นะครับภรรยาไม่ใช่หัวหน้าครอบครัว แต่ภรรยาเป็นบอสของครอบครัวนะครับเขามีอิทธิพลกับเรามากๆเลย เขาจะมีส่วนในการที่ทำให้เราประสบความสำเร็จหรือเปล่าดังนั้นต้องทำให้เขาอารมณ์ดีไว้ ไม่ว่าจะเดินทางไปไหน อย่าให้เขาบ่นอันนี้สำคัญมากเลยนะครับ ดังนั้นใครชอบนะครับตัว BMW 320 GT Gran Turismo เนี่ยมี headroom ค่อนข้างสูง แต่ถ้าใครชอบรุ่นอื่นก็ลองไปดูนะครับ วิธีการก็คือเรานั่งข้างหน้าผู้ชายเราชอบขับรถอยู่แล้วไม่มีปัญหา เราไปดูข้างหลังครับว่านั่งสบายไหม เพราะว่าจะมีเบนซ์ BM Mini Cooper นะครับ มีรถหลาย ๆ รุ่นนะครับ ที่เป็นรถเก๋งแล้วข้างหลัง headroom ค่อนข้างสูง นี่ข้อแรกนะครับ แค่เรื่อง headroom เนี่ยก็เป็นอะไรที่สามารถทำให้ถูกใจแฟนของเราได้แล้ว ข้อที่ 2 ก็คือเราดูลักษณะการใช้งานครับ ตัวลักษณะการใช้งานเนี่ยรถคันนี้มันจะมีที่เตะเปิดประตูข้างหลัง ซึ่งที่เตะเปิดประตูข้างหลังเนี่ยเวลาที่เราเอาเท้าไปเตะมาครับประตูจะเปิดเอง ซึ่งเวลาแฟนผมซื้อของเขาจะชอบถือของมาพลุงพลังตลอดเลย แล้วพอเอาเท้าเตะเนี่ยมันจะสามารถทำให้ตัวกระโปรงหลังเนี่ยสามารถเปิดเองได้ นี่คือข้อ2นะครับที่เหมาะมากเลยสำหรับใครจะซื้อให้แฟนครับ ข้อ 3 คือคันนี้มันค่อนข้าง maintenance ง่าย เพราะว่าคันนี้ตัว BMW อ่ะตอนที่ผมซื้อมันมี BSI สามารถตรวจเช็คสภาพรถฟรี แล้วรับประกัน warranty ฟรีนะครับจนกระทั่งถึงประมาณ 100,000 โลหรือ 5 ปี ดังนั้นถ้าใครชอบนะครับก็ลองไปดูครับ เพราะว่า BMW 320d GT Gran Turismo ตัวนี้ ราคาค่อนข้างจับต้องได้ง่ายครับคล้ายๆกับเราซื้อรถญี่ปุ่นรุ่นท็อปนะครับถ้าเราไปซื้อรถญี่ปุ่นรุ่นท็อปนะครับขอโทษนะครับขออ้างหน่อยเช่น Toyota Camry Accord รุ่นไฮบริดเนี้ยราคาก็ค่อนข้างสูสีกันดังนั้นถ้าใครชอบก็ลองไปดูได้ แล้วก็ประเทศไทยจะผลิตรุ่นนี้เป็นรุ่นสุดท้ายแล้วนะครับถ้าซื้อครั้งหน้าคนบอกว่าทำไมผมไม่ซื้อพวกรถที่มันเป็นสปอร์ตเพราะว่าช่วงล่างเนี่ยมันค่อนข้างแข็ง ถ้าช่วงล่างแข็งเมียจะบ่นนะครับดังนั้นผู้ชายที่ต้องการจะซื้อรถให้เมียนั่งนะครับแนะนำว่าให้ดูรถที่เมียชอบจริงๆนะครับซึ่งส่วนใหญ่ช่วงล่างอาจจะต้องยอมย้วยนิดนึงขับแล้วเกาะถนนน้อยลงหน่อย แต่ว่ามันได้ความ luxury นะครับอันนี้สำคัญมากเลยนะครับแล้วก็แฟนผมเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะละเอียดถี่ถ้วนนะครับเดี๋ยวเรากำลังจะขับรถนะครับบางคนบอกว่าทำไมผมไม่ถอดไอ้นี่เลยเพราะว่าแฟนผมเขาชอบทำอะไรเองสำหรับรถตัวเองนะก็ปล่อยไว้นะครับสติกเกอร์ไม่เอาออกก็เดี๋ยวผมจะไปติดฟิล์มเคลือบทั้งหมดเลยไม่ให้มีรอยขีดข่วนเลยนะครับดังนั้นถ้าผู้ชายเข้าใจว่าผู้หญิงเป็นคนมีรายละเอียดนะครับอะไรที่สามารถลดรอยขีดข่วนได้ก็แปะมันให้หมดข้างหน้าเวลาขับรถทางไกลมันจะมีหินกระแทกแล้วทำให้เกิดสีหลุดนะครับอย่าให้แฟนบ่นนะครับไปติดฟิล์มให้เรียบร้อยเคลือบกงเคลือบแก้วให้เรียบร้อยครับแล้วแฟนเราจะชอบเรามากขึ้นครับรักทุกคนนะครับมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเพราะว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้เป็นเรื่องที่ผู้ชายต้องเอาใจใส่นะครับเวลาซื้อของขวัญให้ผู้หญิงไม่เกี่ยวกับมูลค่านะครับผมอยากจะบอกว่าไม่จำเป็นต้องซื้อรถให้แต่ว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับมูลค่ามันเกี่ยวกับความเอาใจใส่ถ้าเราค่อยๆเลือกแล้วอธิบายเหตุผลให้แฟนเขารู้ว่าทำไมเราถึงเลือกสิ่งนี้ให้เขาจะรู้เลยว่าเราเอาใจใส่เขาไม่ว่าของที่เราซื้อให้จะกี่บาทก็ตามครับใครชอบไอเดียดูแลครอบครัวดีๆแบบนี้ให้ครอบครัวรักกันก็เจอกันใน YouTube Facebook ที่ชื่อว่าหมอทีม Dr.Team นะครับสวัสดีครับ